สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ยูทูบ Povsophy มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอเมือง ตำบลของเปร็งครับผม วันนี้ผมมาทำสารคดีเกี่ยวกับนกกาน้ำกับนกปากห่างเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้นกกาน้ำกำลังบินมาสู่ที่นอนแล้วครับคุณผู้ชม เยอะแยะเลยนี่ครับ เยอะแยะเลยนี่ มันบินมาสู่ที่นอนหมดแล้วนี่ นกกาน้ำ นกปากห่างบินไปบินมาอยู่นี่ครับคุณผู้ชม เยอะเลยนี่ นู่นนี่ตัวดำๆเข้าข้างในคุณผู้ชม เยอะเลยเนี่ย เห็นตัวดำๆนั่นแหละ นั่นเป็นนกกาน้ำทั้งนั้นเลยแหละ เยอะเลย เนี่ยตัวใหญ่ๆเป็นนกปากห่างคุณผู้ชม นั่นบินมาแล้ว เนี่ยมายันนี่เลยคุณผู้ชมเนี่ย เยอะจริงๆ นู่น โอ้โห หลายตัวเลยตรงนี้คุณผู้ชม เยอะแยะเลย นู่น นู่น เยอะแยะ เยอะจริงๆเนี่ยคุณผู้ชม ถ่ายกล้องมือมันสั่นไปหน่อยคุณผู้ชม นะ เยอะเลยเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยตัวใหญ่ๆเป็นนกปากห่างเลยคุณผู้ชม ตัวดำๆเล็กๆก็เรียกกาน้ำเลยแหละ นกกาน้ำ มันมานอนรวมกันเป็นฝูงเลย เป็นฝูงใหญ่แหละ มันมานอนรวมกันนั่นแหละ มองนี่เห็นเล็กๆ แต่เห็นตัวจริงตัวใหญ่จริงๆคุณผู้ชม เห็นตัวจริงมันใหญ่นะ แต่ถ่ายมองไปเห็นตัวกระจิ๊ดเดียวนะคุณผู้ชม เพราะมันถ่ายมันไกลมากเลย โอ้ เห็นแต่ตัวดำๆริมๆนู่นแหละ บินไปบินมาบินไปอยู่เนี่ยคุณผู้ชม ตัวมันใหญ่ๆจริงๆนะ นกกาน้ำเยอะตรงนี้ เยอะเลยแหละ เยอะจริงๆคุณผู้ชม นั่น นั่นบินไปแล้วนู่น บินไปบินมาแล้วคุณผู้ชม โอ้ เยอะจริงๆนี่ ดูบินไปบินมา บินไปบินมา มันจะเกาะที่นอนนะ มันนอนนั่นแหละ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม